ใจสักนิดนึงเลยนะ
อ่านแล้วแบบว่าชุ่มชื่นหัวใจ มันมีตัวละครในเล่มนี้ ไปเอี่ยวกับตัวละครในเล่มนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูหนังสือที่ซื้อมากันนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากเอ่อเว็บนายอินตอน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหม เพราะว่ามันลดราคาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ ลดเยอะอยู่นะ ก็เลยแบบ เออ ก็เลยลองซื้อมา อันเนี้ยพอเราไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยอ่านแล้วแบบว่าชุ่มชื่นหัวใจ แล้วก็รู้สึก feel good ไปเลยทั้งวันอะไรเงี้ย เราก็เลยเอออยากลองอ่านดูบ้างค่ะ น่าสนใจถ้าเกิดอ่านจบเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะคะ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็เรื่องนี้อันที่สองค่ะ ก็คือหนิงอันคอมมิวนิตี้ ละแวกนี้ผีชุม <laughs> ก็เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบเออสนุกมาก แล้วก็เป็นนิยายวายที่แบบเออพล็อตไม่ค่อยซ้ำกับ เพราะว่าปกติแล้วนิยายนิยายวายมันก็จะเป็นแบบเออเด็กหนุ่มมหาลัยเด็กหนุ่มดาวมหาลัยพบรักกันวิศวะถาปัตย์ก็วนเวียนอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเหมือน เพราะว่ามันมีความแบบแฟนซีมีผงมีผีอะไรอยู่อย่างเงี้ย เออก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจดี แล้วก็อันเนี้ยเป็นมันอยู่ในเซตเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะคือเราไม่ได้ตั้งใจซื้อเล่มนี้เลย แต่ว่าเพราะว่าเราอ่ะสนใจเล่มนี้ ชอบชอบความแบบศาลศาลคนกระดาษการใช้แบบเวทอะไรเงี้ยชอบก็เลย แต่ว่าพอไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่า มันมีตัวละครในเล่มนี้ ไปเอี่ยวกับตัวละครในเล่มนี้โผล่มานิดนึงเราก็กลัวว่าเออถ้าเกิดเราอ่านเล่มนี้แล้วเราจะแบบได้อรรถรสไม่เต็มที่เว้ยเราก็เลยเออซื้อเล่มนี้มาอ่านก่อน แต่ถ้าเกิดมันสนุกอ่ะเราจะซื้อเล่มสามในเซ็ตมาอ่านด้วยเหมือนกันค่ะ อืมเดี๋ยวอ่านจบจะมารีวิวให้ฟังนะคะ แล้วก็ เออเล่มเนี้ย เฮ้ยนำเหนอมากว่ะ เฮ้ยโคตรนำเหนอเลยอ่ะคือเนี่ยของคุณพีต้าจำคุณพีต้าได้ปะ ที่เขียนเรื่องเนี่ย ลิ่วเหยาอ่ะ เขาเป็นคนเขียนคนเดียวกันแต่จริงๆแล้วเขาเขียนข้าหมาป่าด้วยนะแต่ว่ามันยังออกไม่จบเราก็เลยยังไม่ซื้อกลัวค้าง เขาแม่งไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยเว้ยคือแบบเขาเขียนดีมากคือเราไปอ่านตัวอย่างมาในแบบ เอ่อลิสอะไรอะ ไปอ่านมาก่อนแล้วมันก็แบบ เฮ้ยมันดีมากว่ะคือถึงมันจะเรื่องมันโคตรจะ dark เลยอะ dark แบบ oh my god คือเราอะไม่ชอบพระเอกนางเอกที่มันซูเกินไปเข้าใจปะคือแบบอะถ้าเกิดมึงซูขนาดนั้นมึงก็ไม่ต้องดำเนินเรื่องอะไรแล้วมึงไม่ต้องผจญภัยอะไรเลยเพราะยังไงมึงก็ชนะกูมีอะไรให้ลุ้นเหรอวะอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ย มันดีมากเว้ยคือนายเอกพระเอกมันแบบสมบูรณ์สมบันมากแล้วแบบสู้ชีวิตสุดๆแล้วแบบก็มีพวกสัตว์อสูรการใช้แบบพลังแฟนตาซีอะไรพวกเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันแบบเออมันผสมได้ดีอ่ะมันมันเซ็ตโลกได้ดีมากอ่ะอืมกะว่าถ้าเกิดอ่านเล่มเล่มนี้จบแล้วแบบ เปรี้ยงป้างในใจมากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปสั่งซื้อ box set ได้ของเล่มสองกับสามมาแล้วเพราะว่าสำนักพิมพ์เขากำลัง pre-order อยู่นะคะถ้าเกิดสนใจก็ไป pre-order ได้มันโคตรดีเลยอ่ะ เออ แล้วก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาแถมมาจากวัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ใช่ไหมก็คือมีคูปองจริงๆแล้วไอ้คูปองเนี้ยมันแปะอยู่ในหน้าเว็บใช่ป่ะเราก็เข้าใจผิดด้วยนึกว่าอ๋อซื้อครบ หนึ่งพัน บาทจะได้ส่วนลดอีกสิบห้าบาทนะแล้วก็ไปกรอกคูปองอันนี้ไว้รหัสเล็กๆเข้าไปแล้วก็ใช้ไม่ได้คือคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ให้ใช้เลยเขาให้มา <laughs> เอาไปใช้ที่ร้านในอินนะอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วก็เขาให้อันนี้มาด้วย เป็นอะไรวะ ปกผ้า Embroider เป็นปกผ้าฟรีนะคะก็คือ เวลาแบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเอาอันเนี้ยเข้าไปห่อปกได้เขาจะได้คนอื่นก็จะได้มองไม่เห็นว่าเราอ่านหนังสืออะไรอยู่อืม อะไรทำนองเนี้ยค่ะ จบแล้ววันนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดอ่านเรื่องไหนจบแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังนะ แค่นี้ค่ะ วันนี้บ๊ายบาย